สวัสดีผู้ที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเสนอตุ๊กตาผีสิงตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตุ๊กตาผีสิงโรเบิร์ตประวัติมีอยู่ว่าชื่อตุ๊กตาผีตัวนี้อาจไว่เป็นที่คุ้นหูเท่าไหร่แต่มันเป็นตำนานที่เกิดขึ้นจริงกับควบควงออร์โตจากกอะคีเวสรัฐฟลอริดา เมื่อพี่เลี้ยงของเด็กชายโรเบิร์ตยูจีนออโต้หรือจีนได้มอบตุ๊กตาสูง3ฟุตตัวนี้ให้กับเขาในปี1906เมื่อต้องบอกก็รู้ว่าเด็กชายถูกชะตากรรมกับตุ๊กตาดังกล่าวมามากเพียงใดเพราะได้ตั้งชื่อมันว่าโรเบิร์ตเหมือนกับชื่อตัวเองเปียบแต่กระนั้น,นหลายๆปากก็บอกว่า พี่เลี้ยงคนนี้ตั้งใจมบตุ๊กตาพร้อมครสาบตังกล่าวให้เด็กให้กับเด็กชายเพื่อแก้แค้นคนในครอบครัวน,นี้ใช้งานเธออย่างทารุณต่างหากจึงกลุกเล่นอยู่กับโรเบิต์ตลอดเวลาแต่งตัวมันไม่เสื้อผ้าต,ตัวเดียวกับพี่ตัวเองใส่แต่แล้วก็ไม่ไดแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กชายเริ่มพูดคุยกับตุ๊กตา และมีเสียงตอบกลับจากการพูดคุยเสียงเล็กเสียงน้อยซึ่งไม่ใช่เสียงของเขาโดยสิ้นเชิงข้าวของในบ้านเริ่มหายไปจากที่มันมีอยู่หร,หรือบ้างก็แตกหักเสียหายกลางดึกบางคืน นายแนางออตโต้ตื่นขึ้นเพราะเสียงกรีดร้องของลูกชายเมื่อรีบเข้าไปที่ห้องก็พบว่าข้าวห้องข้าวในห้องล้มกระจายเด็กชายยูจีนยังอยู่บนเตียงด้วยท่าหวีดกลัวอย่างเห็นได้ชัดและบอกพ่อกับแม่เขาว่าโรเบิร์ตเป็นคนทำ เพื่อนบ้านละแวกเดียวกันยังบอกว่าแามขอเดินผ่านบ้านขณนะที่ครอบครัวออโต้ไม่อยู่และมองไปบนหน้าต่างบ้านพวกเขาเห็นตุ๊กตาตัวนี้เคลื่อนไหวจากหน้าต่างบ้าน1สึ่งูอีกบานหนึ่งได้เองใครที่มาเยี่ยมบ้านก็สาบานว่าเห็นมันพยัยหน้าพิตาได้จริงๆอย่างไรก็ดีหลังยูจีนเสีชีวิตลงในปี1947 บ้านหลังนี้ประมาณตุ๊กตาโรเบิรที่ถูกเก็บไว้บนท้องใต้หลังคาก็ตกเป็นของผู้ซื้อ,อรายถัดมาและตุ๊กตาดังกล่าวก็เป็นตุ๊กตาของสาววัยสิบขวบ